สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นน้องปองป่ายนะคะวันนี้ก็น้องผึ้งนัวค่ะ
แล้วเราอยากมีแฟนที่น่ารัก มีแฟนที่น่ารักที่ไม่ทำร้ายร่างกาย
แหมเจ้าของตีเฮานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องอะไรพูดได้ไหม
นี่มันมีแขนแบบช้ำตรงนี้เลย เลือดมันเป็นแบบสะเก็ดแผลยังมีอยู่เลยนี่ เธอหยิกฉัน
เป็นผู้หญิงเธอ
ก็เธอหยิกฉันไม่รู้ไม่มีสาเหตุวันนั้นน่ะ
จริงเหรอ
เธอเป็นบ้า
จริงเหรอ
เออ
แต่ก็ยังไม่อยู่กับคนบ้า
มันมีสติชอบทำลายร่างกาย มึงไปหนีไปนอนอยู่วัดผม
อู้กูหนีกับใครอยู่
เอ๊ะนั่นนั่นตีกล่องมีกล่องเด้อจะมาตีกูตะหนาคนสิมึงไม่อยากกูแจ้งตำรวจจับมึงบอก อ่ะกูจะบอกอย่างกูลืมซ้ำจี หืมหืม เออ มาจะซื้อของนะคะพี่น้อง กับน้ำกินใส่เฮือน้ำกินอยู่ข้างนอกบอก ซื้อของสดไปข้างนอกพี่น้องค่ะมาตุนไว้ที่ครัวนะคะ วันนี้ ฮามี่
เขาเศร้า
ใช่ที่ไปจะโดดแล้วเด้ออันนี้
เขาเศร้าเขาเศร้า
แต่อันนี้อร่อยนะ
ข้าวเช้าเต็มจานนะคะ
อันนี้ผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยหมีนะคะ แล้วก็ผัดแซลมอนนะคะ
กำลังอ้วนขึ้นจนหลังกับจีจอยลงอีกเพราะกูจะกินข้าว
ฉันเป็นคนกินข้าวหน่อยได้ว่าฉันอ้วน
อ้วนไหนบ่หอยสองหมื่น
หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวนะทุกคนแต่ว่าหนูอ้วนอ้วน เดินไปไหนเบิ้งวันนี้เรามี เขาเรียกอะไรวะคนสวนมานะ
จะกินแอลกอฮอล์แบบเยอะไง
คนสวนจะมาปลูกอัน ดอกเฟื่องฟ้า เราจะปลูกเฟื่องฟ้ากั้นเขตแดนระหว่างโรงจอดรถกับบ้านนะคะวันนี้เพอซื้อมางามแห้ง
น้องพึ่งเอาต้องออกจากบ้านหน่อย
บ่ต้องมาแบบแต่ง ตะกล้องกระจ่างแล้ว อันนั้นไปกินพรุ่งนี้กับล้างต้มหอยนะ เออ นี่ไปเอาหอยมาล้างนะไป ที่สะพานนี่ไหนว่าอยู่สะพานบอก
ไปคนไปเอาต่อ
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
ใครที่ซ้ำกันต้นสักกะอีนี่ เพราะเราไม่รู้
มันคือว่ามึงแบบก็แย่เพื่อสิได้ก็กัน
มึงคิดว่าอีนี่มันปึกมันโง่ปะนะปะเจม
มันจะหาบ่เห็นมันก็จะย่างมาหาพวกเรา
อีนี่เจมบอกคือนนนี่เนาะดูถูกดูแค้น
บ่ล่ะก็หมายถึงว่าถ้าได้ไปมันก็จะได้อยู่
ตุนไว้นะครับพี่น้อง แต่ว่าตีนไก่มาต้มซุปเปอร์กินพุ่นเนาะนี่เนาะกับแก้มแล้วเนาะ ซื้อไก่กับหมูมาพร้อม หลายแห้ง วันนี้เรามีคนสวนจะมาขุดต้นเฟื่องฟ้านะคะ เดี๋ยวหนูไปเบิ่งอันนั้นก่อนเด้อ เบิ่งบักหอยก่อน อีแม่เพิ่นเอาบักหอยไปให้ ปิ้งอัน ไข่ปลาเลยนะ ไข่ปลาสลิด
ไข่ปลาคาเวียร์
ลาบหมู บักหอยบ่ทันอันบักกี้นี่บักหอย มันเป็นด่างแยงไงก็เลยเอาซ้ำนี่อันนี้อาชีพน้องผมเก็บมานะคะด่างแยงไงจังอัน อันนั้นมืออื่นต้องไปเอาคืน ตอนนี้น้องเพิ่งกำลังจะมาต้มปลาแดกนะคะ ต้มปลาแดกทิมไหว้นะคะ เก็บใบมอนมาแล้วสิต้มน้ำปลาแดกนะจ๊ะ โอ้ยถ้ากินแต่ตำบักฮุงไม่ตำบักฮุง รอดูมันจะเป็นยังไงกันนะคะ นะคะตรงนี้ปลูกต้น คุณนายตื่นสายนะคะตัวนี้น่าจะปลูกไปเรื่อยๆมันสุดหมดแล้วพี่น้อง เหลืออีกหลายแห้ง ขอปลูกแบบเล็กๆก่อนก็แล้วกันเนาะ เป็นดอกแล้วนี่ก็ได้กุหลาบก็เป็นดอกแล้วเรานี่มันติดง่ายไง มันติดง่ายพี่น้องก็เลยต้องปลูกไปก่อน ล่าสุดนะคะไม่สามารถที่จะปลูกบ่ได้ด้วยค่ะเนื่องจากว่า ดินแกนแห้งนะคะได้ปลูกแต่อัน ต้น คุณนายตื่นสายเท่านั้นเองนะคะมื้ออื่นเพราะเอาน้ำเทไปแล้ว ลองเอาน้ำเทดูนะคะเราถ้าดินมัน หินมันแฉะจังได้ขุดนะตอนนี้คือไม่สามารถได้นะคะ ไม่สามารถขุดได้ นะคะ เพราะว่า มันแกนแห้งแล้วนี่กับขุดไปหนูก็ได้ไปปลูกคุณนายตื่นสายเอามือหนึ่ง ต้นไม้เอาไปปลูกแล้วก็รอทำซุ้มรอ อย่างหลายๆอย่าง เฮ็ดอัน ซื้ออันข้องอย่างเงี้ยวะ มันเป็นเครือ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 น่ะหนูจะให้มันไปพันอยู่ตรงข้างบน ลักอยู่หมองเสา ให้มันสวยๆเลย ทำเป็นซุ้มทำเป็นอุโมงค์น่ะ มาเล่มน่ากินพี่น้องสุดได้ ต้องทุ่งผัดน้ำมันหอย ผัดเอง ขอบคุณ พี่นั่นหมอพี่พอได้ซีส่วน บักกล้วยอย่างมาก ลดกรดลดอะไรในกระเพาะอาหารนะลดแบบว่า ลูกเสียดเนี่ยนะ ขอบคุณด้วยนะคะนะผมจะลองกินมื้อแรกมึงเพราะน้ำผมแบบกุลย้อน ผัดแซลมอนกับผัดลายโพด ท้องมัน บ่อ้วนไม่ได้กินข้าวบ่อ้วนหรอก อันนะ ฉันไม่ได้ห้องเธอโอลาม <laughs> อยู่บ้านประมาณนี้ว่าจะไปตัดผมกับข้ามมือ ไม่ได้ตัดเลยช่วงนี้ทุกคน นี่ นิดหน่อยมันหยุดเรียนเนาะ เวลาไปต่อคิวมันก็คนหลาย แล้วมันก็บ่มักถ่าโดนๆ พร้อม แล้วก็ย้านพร้อม ก็เลยอยู่บ้านเบิดมื้อ เบิดมื้อเลยมื้อนี้ ไปแต่นา ไปซื้ออัน โอ้ ไปหาปลาค่อ มื้ออื่นก็หาหน่อไม้ หาหอย หาหน่อไม้มาแกงกิน ไปแต่โลตัส ไปซื้อของมาตุนมาเต็มตู้เย็นนึง จะได้ไม่ต้องไปบ่อยนะ ก็ซื้อปลาหมึก ซื้อกุ้งมันเบิด ก็เลยไปซื้อปลาหมึก ซื้อไก่ ซื้อน่องไก่ใหญ่ๆ เลย ตอนนี้เรากินทอดชุบแป้งเสียได้หน่อย แบบลูกหลานกิน ทำในไก่กา อยู่มอๆ แม่ๆ หนูก็ได้ ให้ใกล้ๆ รถหนาเขาไง จะถ่ายใกล้นะบอสหนาเขาไง <laughs> ก็งามไปเลยตัว ก็ผู้หญิงเนี่ย เฮ็ดเกกเวกอยู่ เบิ่ง ใช่ เบิ่ง เบิ่งไปตุนของมาไว้ ตุนไปตุนของมาทุกคน อันนี้เอาไว้ถ่ายคลิป อุ้ย ปลาส้มนี่จะทอดกินพรุ่งนี้ถ่ายคลิปดีกว่า เพราะว่าได้ขายปลาส้มโดนแล้ว อันนี้โดน นี่ 2 เดือนเลยนี่ ยังกินได้นะนี่ นี่ นี่ ยังดูสวยอยู่เลยนี่ สียังสวยอยู่เลยนี่ ส้มไข่ อันนี้ส้มไข่ อันนี้หมู เอ้า คือบ่ไปข้างบน โอ้ย อีห่านี่ มันผี มันสะเพาะเขาสิ อีผีเพจมึง เขากูจะได้กิน กูจะได้กินไก่บูดเบิดแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ ปลา เห็ด เห็ดต้มไว้แล้วนะคะ นี่ สามารถเอามาแช่น้ำแล้วก็แกงได้เลยนะ นี่เห็ดดินนะคะ ผักอันนี้ไว้ถ่ายคลิป เราชอบเพิ่งกิน ชอบกวางตุ้งมากเลย ชอบกินกวางตุ้งนะ เอามาผัดน้ำมันหอยแล้วก็โรยใส่มาม่าก็อร่อย อันนี้ไม่ต้องใส่ข้างล่าง เพราะพวกนี้ก็กินแล้ว เดี๋ยวมันก็จะ มันสิซ้ำ หมูเอาไปใส่ปะ เอาไปข้างล่างก็ได้ดอก ไม่ได้สิ ต้องเอาไปข้างบนสิ ให้มันแง่อยู่ก็ได้ นี่ หลายๆ พี่ไป ปลาหมึกก็ได้ พวกนี้เขาจะเก็บไหม นี่เลยพี่น้อง ซื้อมาไปตัดตูด ผู้ มันจะผอมได้ยังไง เดี๋ยวมื้ออื่นน้องผึ้งจะถ่ายคลิปแบบต้มหอยตัวอย่างให้พี่น้องกินเบิ่ง แบบกินลวกหอยซีฟงซีฟู้ดนะคะ มื้ออื่นจะสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้มันก็ดึกแล้ว น้องผึ้งจะลงคลิปช้านิดนึงเด้อ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะมัวแต่ปลูกต้นไม้แล้วหัวแต่แล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe น้องผึ้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปทุกๆวันเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ